พี่น้องตำรวจเพราะไม่มีอาชีพอื่นต้องก้ำกลืนฝืนทนในการทำทำจนประชาชนไทยเกลียดขี้หน้าตำรวจอยู่แล้ว เกลียดขี้หน้าโอ้โหสั่งเรื่องการจราจรก็เอารัดเอาเปรียบทุกเรื่องนั่นแหละ จับนั่นจับนี่ปรับนั่นปรับนี่ จนผมนึกในใจนะ ถ้าผมไม่ปฏิบัติธรรมมาขนาดนี้เนี่ยสักวันหนึ่งผมคิดว่านี่จะไม่ปฏิบัติธรรมนะแต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นนะ แต่ถ้าผมไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยผมคิดว่าผมขอขับรถชนตำรวจตายทั้งหมดเลย มันเกลียดขนาดนั้นเลยนะ คนไทยทุกเกือบทุกคนนะคนไทยจำนวนมากเชื่อไหมตอนนี้เนี่ยอยากจะฆ่าตำรวจอยากจะฆ่าตำรวจแล้วมันจะทิ้งทิ้งทิ้งเลย เพราะมันชั่วเหลือเกินมันทำร้ายคนไม่มีทางสู้มันเอารัดเอาเปรียบคน แล้วต้นเหตุอยู่ที่ใครสั่งให้ทำไอ้ทักษิณ ระบอบทักษิณนั้นได้กดขี่ข่มเหง ระบอบทักษิณได้กดขี่ข่มเหงตำรวจบีบบังคับให้ตำรวจทำชั่วชั่วตามความต้องการของทักษิณ ตำรวจเขาก็เลี่ยงไม่ออก เขาไม่มีอาชีพอื่นแล้วที่ต้องเลี้ยงชีพ ถ้าไม่ทำอาชีพตำรวจเขาก็ตายไม่เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวไม่ได้เขาก้ำกลืนฝืนทนทำเขาคับแค้นจะตายอยู่แล้ว